จริงๆ อยากจะจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่านะ สถานการณ์มันก็ไม่เอื้ออำนวย พอปีนี้มาจัดได้นี่แบบดีใจอ่ะดีใจมากว่าหลักการของการจัด Allianz World Run ของเราอ่ะมันเป็นเรื่องของการหาสถานที่ที่มันสวยงาม สวัสดีค่ะ วันนี้ Allianz อยุธยาจัดงาน Allianz Ayudhya World Run Thailand Series 2022 นะคะ ปีนี้เนี่ยเราจะไปกันที่ไซโยกกาญจนบุรีนะคะ งานจัดวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนรายละเอียด เรื่องของว่าทำไมเราถึงจัด ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่เราไม่ได้จัดเนื่องจากว่าเราติดโควิดมา 2 ปี หมายถึงว่ามันมีช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้จัด แต่ว่าตอนปีแรกเราจัดที่สวนผึ้ง ปีที่ 2 เราจัดที่เขาใหญ่ และปีนี้ไปกาญจนบุรี เพื่อให้นักวิ่งทุกคนนั้นเนี่ยได้รับบรรยากาศการวิ่งที่ สวยงามแตกต่างกันไปนะคะ อากาศก็จะยังคงเย็นเหมือนกับที่เคยได้รับ เพราะว่ามันเป็นช่วงพฤศจิกายนนะคะ อาหารจะฟูเหมือนเดิมนะคะ ส่วนรายละเอียดระยะเดี๋ยวส่งต่อพี่ก๋อยเลยค่ะ
การแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะครับ 21.1 กิโลเมตรนะครับ 10 กิโลเมตร แล้วก็ Family Fun Run 3 กิโลเมตรนะครับ ที่จะวิ่งกันแบบสนุกสนานกับครอบครัวครับ
ในฐานะที่ไปวิ่งมาทุกปีเลยนะครับ ขอการันตีเลยนี่เป็นสนามที่แบบว่าเส้นทางสวยงามเส้นทางสวยงาม แล้วก็ครบรสชาติมากเหมาะที่จะไปเที่ยวกันเป็น family หรือเป็นแก๊งเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมีหลายระยะทาง และมีกิจกรรมซุ้มอาหารเยอะแยะมีความบันเทิงด้วย ปีนี้เราเป็นคอนเสิร์ตของพี่ปามี่ คือเรียกว่าจะไปแล้วมีความชอบแบบไหน มีความฟิตแค่ไหนก็คือมา enjoy ด้วยกันได้หมดครับผม
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่างานของเรายังคงเน้นในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมนะคะ
ครับผม
แล้วก็เหรียญของเราแล้วก็ถ้วยของเรานั้นเนี่ยก็ทำจากวัสดุรีไซเคิลด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอยากที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมเนี่ย ลงไปสู่นักวิ่งทุกคนที่เข้างานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ